พี่น้องค่ะ เห็ดตะไคดอกบักงามค่ะพี่น้อง เบิ่งจีบักใหญ่เลยค่ะ เก็บนำหมู่บิวเลยนะจ้า พี่น้องค่ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกบักจุ่มบักใหญ่เลยค่ะ จุ่มตุ๊บปุเลยค่ะ คือหมู่บิวเลยค่ะ เก็บนำหมู่บิวเลยนะคะ ดอกสวยๆ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องหมู่บิวแชนแนลอีกแล้วนะคะพี่น้อง พี่น้องค่ะ มื้อนี้เบิ่ง หมู่บิวพาพี่พาน้องมาเดินสำรวจป่าเนาะค่ะ คนเดินป่าเนาะ อันนี้ค่ะ เห็ดปวกน้อยเนาะค่ะ เขาเอิ้น แต่ว่าดอกใหญ่แฮงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งค่ะ หมู่บิวจะเก็บให้เบิ่ง ดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เก็บนำหมู่บิวเลยเด้อค่ะ โอ้ ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ค่อยๆ เก็บนำหมู่บิวเลยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมู่บิวแชนแนลแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เก็บนำหมู่บิวเลยเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดปวกใหญ่ทันออกก็เก็บเห็ดปวกน้อยไปเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ว้าว งามค่ะ หาเห็ดหน้านี่ก็ระวังเห็ดตาเบี้ยแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ฮู้จักเฮาก็บ่ต้องเอาเด้อค่ะ บ่ทันได้แน่ใจก็เอาถิ่มเลย บ่ต้องเสียดายค่ะ
เอาแม่
เก็บม่วนๆ นำหมู่บิวเลยจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมู่บิวแชนแนลในเด้อจ้ะ คลิปนี้หมู่บิวก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า ป๊าด พี่น้อง เห็ดตะไคร้ยักษ์ค่ะ พี่น้องเบิ่ง ดอกมันใหญ่ค่ะ ดอกส่ำฝ่ามือหมู่บิวเลยค่ะพี่น้อง เก็บนำหมู่บิวเลยเด้อจ้า พี่น้องเบิ่งค่ะ ดอกบักใหญ่ พี่น้องค่ะ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งเก็บนำหมู่บิวเลยเด้อจ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงจ้า เก็บเลยจ้า พี่น้อง เบิ่งค่ะ แมงกะตาหมู่บิวเด้อจ้า